สวัสดีพี่พี่ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่ปอคนสวยสวัสดีค่ะชาดำ
เข้าเข้าว่าอะไร
เขาเขากำลัง
โคราชหนาวไหม
ได้ได้ได้
อ๋อ
โอ้
กำลังดูนักร้องอยู่ค่ะ
โอ้ยเสียงดีจังเลยโอ้โห
<laughs> เย
เอ้
โอ้ย โอ้ยฉันน่ะถูกสะบัดสะบัดสะบัด
โอ้คนนี้คนนี้คนนี้อ๋อ ปลาถูกสะบัดสะบัด
พี่พี่ว่า แสนดีร้องเพลงอะไร อ๋อนครนายกได้ครับ
ไหนอีกอ่ะไหนอีกคนไหนอีก คนไหนอีก
โอ้ย
แสนดีน่ารักขอบคุณค่ะพี่จิรายุ
เอา ไปเรียกพระคุณมา ไปเรียกพระคุณมาพระคุณมาร้อง
ผู้ใดเนาะ เดี๋ยวดูโปรไฟล์ก่อน
ชี้ดิเนี่ยก็ให้เรา
อ้าว
ฟัง
เพลงอะไรแล้วก็คุณก็ไม่รู้
ไม่คิวนี่ ไม่คิวปะนี่แม่
ฮะ
ไม่คิวปะ
ทำไมอ่ะ
ไม่คิวใช้ชื่อจิรายุ
เออ
ล่ะ
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดูมาดู
ไม่คิว
นี่นะ
คิดถึ
แม่พี่คีรู
ง
แม่พี่คีรู
มาหาแสนดีไหมไม่คิว
ยังไง แม่พี่คีรู ยิ่งดูยิ่งไล่ ยังไงต้องเปลี่ยนของเรา เอออ๋อคนนี้เหรอคนนี้คนนี้ดูมดูมดูมมาชาเลดูมาชาเลดูม
อ่าคนนี้บ้าง
ดูมดูมไหนอะคนไหนอะ ใครอีกอะ โต๊ะลึก
คิดถึงไม่คิวไม่คิวอยู่นี้
อยู่ซอยลึก
กำลัง
ในซอยเปียว
เข้านาฏศิลป์หรือยังอะ
ไม่คิวอยู่มออะไรแล้วเข้านาฏศิลป์ยัง <laughs> อย่าไปกดดัน
ให้ถามดูไม่ได้กดดัน
อืมน้องน่ารักพี่ไม่คิว
อ่าผมไปคิว
แซนดี้แซนดี้
อยากให้เรียนในสิ่งที่ชอบไง
จุ๊บจุ๊บไม่คิวหน่อยจุ๊บจุ๊บพี่ไม่คิวหน่อย
จุ๊บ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 
พี่ไม่คิวอยู่ไหนนะ
จุ๊บจุ๊บ
เข้ายากไหม
จุ๊บจุ๊บ
เข้ายากไหม
สอบเข้า
ต้องสอบเข้า
โอ้คนนี้คนนี้แม่คุณคนนี้แม่คุณ
แต่คิดว่าไม่คิวทำได้
ต้องสอบเข้าเหรอ
ฮะ
แม่คุณคนนี้
คนนี้เหรอ
คนที่ไม่เป็นเลยเข้าได้ปะ
เออร้องไงอ่ะ
ไม่รู้สิ
ลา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 
ไม่ว่าได้
อืม
ลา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  เอาคนนี้เหรอ ฮูเล่ฮูเล่ฮูเล่ฮูฮูเล่ฮูฮูเล่ฮู
เพลงอะไร จบค่ะจบเข้ามสี่ครับ
อ๋อมสี่แล้วเหรอ
มสี่มสี่
ก็น่าดิมสี่แล้ว
เนี่ย
โอ้
ฮูล่าฮูฮูล่าฮู
เป็นหนุ่มแล้วอะ
เมื่อคุณร้องร้องถูกป่ะ
อ่ะ อ่ะอ่ะไม่ถูกอ๋อ
ไม่ร้องถูก
แล้วคุณเป็นลองไม่ถูกเหรอ อะไรเลย
อืม
ฮูลาลาลาฮู ฮูลาฮูลาฮูลา ลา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 ฮู ฮูลาฮูลาฮูลา
ดูนี่เฮียถูกไหม
ลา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 ฮู ฮูลาพอหลับพอหลับพอหลับ
ว่าหลับพอละ
พอหลับ
อ๋อ
โอ้จากหม้อ
อ๋อโฮมโฮมโฮม
โฮมนะไอ้อ๋อแสนดีจะกล่อมค่ะ
อ่ะกล่อมพ่อสิกล่อมพ่อ
กล่อมพ่อ เอเอคิส
เอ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  อ๋อรักรักรักโอ้โอ
อืม้ อ๋อตอนนี้อยู่มหนึ่งแต่ว่าจะไปเข้าตอนมสี่
อ๋อ
เออเอเอโอ
นึกว่าตอนนี้แม็กคิวมสี่ไม่เร็วจัง
ยังยัง
มันนิ่มใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีทำอะไรคะ
ขอได้ไหม
ติดตามน้องแสนดีมาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
ขอได้ไหม
<laughs> ขอบคุณค่ะ ตอนนี้หนึ่งขวบแล้ว
ลงมา เอ๊ะตรงนี้นิ่ม แต่ดิตรงนี้นิ่ม
ขอบคุณค่ะ
เออนุ่ม
แสนดีน่ารักจังเลยแสนดีน่ารักที่สุดขอบคุณค่ะ
เออนุ่ม ไปแล้วไปแล้วเอาไปเลย
แต่ลงไปโน่นเลย
ไหนมาจุ๊บม่อนชิชิหรือยัง No ขอบคุณพี่ปุ๊กกี้ค่ะ อ่าพออยู่กับพ่อคุณแม่คุณอ่าน้ำพริกไปส่งแล้วนะจ๊ะเมื่อวานนี้ อุ๊ยพูดได้ปะเนี่ย อยู่คนละช่อง <laughs>
อ๋อมันคงไม่ขนาดนั้นมั้ง
อ่าฮะ โอ้นอนตักแม่คุณเหรอ
อ่ะ
ไม่จะดู
พี่ปุ๊กกี้ขอบคุณค่ะแซนดี้พี่ปุ๊กกี้ส่งเมียวเมียวมา
อ้าว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เมียว เมียว อุ้ย
เอาไว้กลัวกลัวกลัว
ไม่กลัว
แม่คุณกลัวเลย
เออ
ว่าแม่คุณกลัวแม่คุณกลัว
อุ้ย
เออ
เอ้าขากางเกง
แสนดีน่ารักมากๆตาแบ๊วมากค่ะ
เดี๋ยวไปคุณพับให้หน่อย โอ้ว้าพับข้างเตียง
พับขาเกงอะมันยาวอะตีเนี่ย
สวัสดีครับน้องแม็ก
เครื่องสตาร์ทติดง่ายมากเลยแสนดีอะ
ทำไม
แค่ลองคำว่า
จัว
แค่เนี้ย
จัว ว้าว
อุ้ยไม่กลัว
อุ้ย
ว้า
อุ้ย อุ้ยแบทแมนเจอกับเสือ
เสื้อเสื้อร้องเสื้อร้อง
แบทแมนเจอกับอังกอร์ซะหน่อยเป็นไงล่ะ
เอาที่เสื้อร้องเสื้อร้อง
เอาเสือร้องไงเสือร้องไง
เสื้อร้องไหม
โอ้ยกลัวจังเลย
อ๋อกลัวกลัวจังเลย
แสนดีเรียกยายติ๋มหน่อย
ยักยายสิ
แสนดีเรียกยายติ๋มหน่อยเร็วไปแล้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 ว ไปไวมาก
คุณก็ไม่ใช่ มามาหาแม่คุณไปไป
เร็ว
ตูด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  ตูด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 
อุ้ย
ตูดตูดตูด
หน้าความ สวัสดีค่ะ
อ่ะพระคุณ
โอ
โอ้จ้าจ้าจ้าอ่ะพ่อพ่อ
้ โอ้
อ่ะพ่อจุ๊บหน่อยพ่อจุ๊บหน่อย
พ่อคุณ
มาเป็นอะไรมาทำไม
พ่อจุ๊บหน่อย มากินหน้าความ
นะที
เอามานี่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 
นาทีนาที
หน้าหน้าทิม
ข้างเนี้ยแก้มข้างนี้
ไหน
แก้มขวา
ไหนตรงไหนอันนี้มาดูนี่
แก้ม
มาดูสิ
ตรงไหนลูกตรงไหน
ไม่เจ็บ
อืมหายแล้ว
อืม
ไม่ร้องไม่ร้องอย่ากระตุกกระตาก
เบาๆสิลูกเบาๆ
ดีว่า
แสนดีเขาเล่นแรงค่ะ
โดนแน่
ชอบชอบเล่นแรงตีลังกาอะไรเงี้ยชอบมาก
แต่มือ เจ็บ เออ คนรู้สึกเจ็บ
เดินได้แล้วใช่แล้วค่ะ
เมื่อก่อนเราเอาไอ้เอาปากลง
เอาแยะมั่วจะเต็ม
เดินได้ปุ๊บนี่คือแบบวิ่งขาลอยอะ
ปากลงก็ได้นะ
ทิ่มยังไงก็ได้อย่าทิ่มตรงไปมุมนั้น
เออเนี่ยนะทำเหลี่ยมนึง
แตกแน่ โอเคไหมแสนดีแสนดีห้ามทิ่มไปตรงมุมนั้น
ฟันเฉาะ
เดี๋ยวฟันลงยังไม่ได้นะ อุ้ย
<laughs> พ่อคุณพ่อคุณไม่ทันแล้ว ช่วยด้วย help me
ตอนยังไม่เดินก็บอกว่ามันไม่เดินเนี่ย พอเดิน
แสนดีแสนดีดูอะไรนี่นะแสนดีดูอะไรนี่นะ นี่แสนดีดูอะไรนี่ โฮโฮโฮ
ซันตาคลอส
สัน
อืม
โฮโฮโฮ
ซันตาคลอส
เหมือนที่บ้านเราไหม โฮโฮ โฮโฮโฮแล้วอะไรอีก ฮ่าฮ่าฮ่า
อุ้ย
พ่ออะดิพ่อเอิร์ดดิ
ทำไมมันมัวกล้องหน้าไม่ใส่ฟิลเตอร์เหรอ
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวนะไม่ไม่มันมัวเอง
มัวมาก
เอาเดี๋ยวให้ดูอีกต้นใจก่อน
มัวอย่างกัน
เอาแล้วแล้ว
ต้นใจโน้น
เป็น
ฮะ
โน้นมาแล้วมาแล้ว
หมอกเลย
นี่
เป็นหมอกควันเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า ดีขึ้นยัง
อุ้ย ดีไหม เอ้ยฉันดีแพนลงมาหน่อย เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มาทางนี้มาทางนี้อ่า
ต้นใจแหละต้นใจแหละ
ไหนหน้าไหนอีกหน้าหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอาอะไรอีกอะไรอีก
อ่ะ
โอ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
เราไปจับคนเดียวอ่ะ
เอาอีกไหม เอาอีกไหม ไม่เอาหมดแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหัวปกเดี๋ยวหัวปก
สวัสดีทุกคน
เดี๋ยวหัวปกมาดิ หัวปกเจ็บ หัวปกเจ็บ
เค้กปอกปอก อะเค้กปอกปอก
อ้าวป้ามาแล้ว
อ้าว อ้าว
อุ้ย
หนีอย่างไว
หนี
หนีอย่างไว
วาย วายปลามา
ยังไงอะ
กลัวได้นอนเหรอหนีไวมาก
อุ้ย ว้าย
นั่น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  หนีหนีไวมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลัวกลัวได้นอน
เห็นดิ
หนีไว
ไว้เร็วเข้าถ้ำ
เร็วเร็วเร็วนี่เขาทำเขาทำเขาทำเร็ว
เข้าเร็ว
เอาทับเอาทับเอาทับ
เข้าถ้ำ
สู้จริง
เร็ว
แอบแอบ
เร็ว
ๆกลัวได้นอน
อันนี้นอนน้อยมาก
เร็วแอบแอบ
เคยนอนรอบละสามชั่วโมงกลางเดือนนี้
แอบก่อน แอบก่อน
ไหนดิ อุ๊ยป้าอยู่ไหนนะ ระวังป้าเห็นนะ ระวังป้าเห็นนะว่าแสนดีอยู่ไหนอะ
อ๋อแสนดีจะไปรูนี้อ่ะ
ว้าวงี้ก็จะเอ๋กันนะดิ
แอบแอบแอบ แอบ
เรื่องหยอกนี่เมามันกลางคืนมาแล้วก็นอน
แอบแอบแอบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จุกหายไปไหนหนึ่ง
มาแล้ว
อะ
กลางคืนมาก็นอนร้องไห้
จุกหายไปไหน
จุกหายอืมจุกเขาอะ
จบอะไร
จุกมัดผม
นั่น
ไม่มีทำโอ้ยหัวเกือบเลย
โอ้ย
อืม
เหลี่ยมนะ มีอันเดียว
อันเดียวข้างเดียวข้างเดียว
เออมีแม่ไปมัดให้เอง
อ๋อ
เดี๋ยวหัวโคก
โอ้ย
โอ้
เสียวมาก
ยหัวโคกแล้วดิ
ระวังนะ เจ็บแล้วร้องนานเลยนั่นน่ะ
ก็เป็นนั่งตรงนั้นดีกว่า
เอาอีกแล้วให้ร้องเพลงแก
ถ้าลงลงไปฟาดนี่ร้องเป็นชั่วโมง
อันนี้นะอันนี้นะ
เป็นไงเรียบเงี้ยนะ
อืม
อืมอ่าแม่คุณร้องให้ฟัง
ดูดูไม่ทันแม่ดูไม่ทันดู อ่ะอันนี้นะแม่พี่กินู แม่พี่กินู อยากจะรู้ว่าเรื่องยังไง แม่พี่กินู
ขอบคุณค่ะ
กินกินนะ
พี่มา รัตมารัต
คิติน่าคิติน่าแล้วไงอ่ะ
พริกลอกกันนาดู
เรากันมาดูทะเลอ้าวไปนู่น
เรียวค้ากันยัง
เริ่มเริ่มแหละ
สอนไปไหน
<laughs>
เขาทับเขาทับเขาทับ
น้องหนึ่งขวบสองเดือนค่ะ เอ้า
เออนะทีมอีก
ชอบเล่นก็ทำ
ชอบ นะพี่ๆมาเล่นกับแสนดีหน่อยค่ะ
ก่อน ว่าคุณ
ว้าว <laughs> อุ้ยพุ่ง
รวดไปเลย
พุ่งพุ่ง
เมามัน
นี่อันนี้เข้ามา
คลอดเนาะ
เนี่ยร้องไห้
ยังไม่มีคนที่สองค่ะ
อันนี้เข้ามานี่
รุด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 เขาทำเขาทำ
ทำอยู่ตรงนี้ทำอยู่ตรงนี้
ป้ามาแล้วป้ามาแล้วเร็วเร็วเขาทำเขาทำเร็ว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 แอบแอบ แอบแอบ โอ้รักรักรัก
โนจูบจูบรัก
รัก
รักรักน้องม่อน
อืม
แสนดีรักม่อนเนาะ
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นหล่นไปแล้วไอ้จุก
อ้าวยังยัง
อืม
เอาออกเลยเดี๋ยวเก็บกินนะ
เออ
เนี่ย
มา
นอนแล้วไม่ต้องรัดหรอกเจ็บหัว
น่ะมันทิ่มตา
แบบ
ว้ายอุ้ยพ่อดูสิเหลี่ยมอ่ะ
เอ้า
อารมณ์ดี
บุกแล้วแต่นี่
โอ้อันนี้อันนี้อ่ะ
อ้าวเราเอามานี่นะ
นี
โว้วทับเท้า
่
เราตอนแรกนึกว่าไม่ได้เอามา
หืม
เมื่อไหร่จะมีน้ำพริกคะ <laughs> เมื่อไหร่ดี เมื่อคืนยังนอนตีสอง
เมื่อคืนเท่าไหร่
ตีสอง
เออใช่เมื่อคืนน่ะแม่สุนสุนนิดนึงแต่เช้าก็ดี
เอา
เมื่อคืนพ่อนอนตีตีหนึ่ง
พักแป๊บค่ะเดี๋ยวอีกอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเอามาให้มาเติมให้
ไม่มันสุนสุนแบบว่ามึนๆเลย
มึนๆงงๆ
มันตื่นใช่ไหมล่ะแต่เช้าก็นอนแล้วเช้าก็ลง
เมื่อวานเราตื่น
หน้าพ่อบอกได้
ตื่นแต่เช้าด้วย
เมื่อคืน
เออใช่
เมื่อคืนไอ้นี่กันเมื่อคืนแพ็กยันตีสองส่งให้แล้ว เดี๋ยวไว้มีเดี๋ยวไว้มีอีกนะเดี๋ยวเอามาลงตะกร้าให้อีก
แล้วคุณไม่สู้แล้วเหรอ
สู้สู้
อะไร
แสนดีบอกดิสู้สู้ แสนดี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 น้ำพริกแม่คุณอร่อยไหมโอ้โห อ๋อเหรอมันอย่างนั้นเลยเหรอ เหรอเหรอคะ
มันเป็นยังไง
มันอย่างนั้นเลยเหรอ ฮะมันอย่างนั้นเลย เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว แล้วแล้ว
<laughs>
แสนดีแสนดีแล้วแล้วมันเผ็ดมากไหม เผ็ดไหม เหรอแซ่บไหมล่ะ แซ่บไหม
เดี๋ยวไปทางนู้น
หัวทิ่มไปแล้ว
หัวทิพย์หัวทิพย์
จะไปหาพี่นักร้อง
นักร้องจะให้แม่คุณร้องให้ฟัง ดูมดูมดูมมาทาเล่ดู
ก็มากินข้าวก่อนเลย
เออป้าพานกินข้าวกัน
ม ดูมทาทาทา พี่เบิร์ด พี่เบิร์ด
พี่พี่ออมกินข้าวเลย
พี่เบิร์ดก็
คือข้ออะไร
แม่พริกขี้หนู
กิน
ยิ้มดูยิ้มลาย
อะไร เรียกมากินข้าวเลย
กินไอ้
ยายยายยายเสีย
อะไรนะ เมล็ดทานตะวัน
ใคร
ก็ไอ
ป้าพานน่ะนะ
แค่นั้นก็ไอแต่ก็ไม่หยุดกิน
อืม
จะเป็นนักร้องรุ่นเก่าๆทั้งนั้นเลย
หยุดไม่ได้
แต่รู้จักไหมคะ
สวัสดียังคะ
แต่ดีรู้จักไหมคะ
สวัสดีสวัสดีก่อน
แต่ดีสวัสดีพี่พี่
เราเรา
สวัสดีพี่นักร้อง สวัสดีพี่นักร้อง
หม้อข้าวนะ
อ๋อสวัสดีนักร้อง
สอน
สวัสดีอาจารย์อ้าว
เอากินข้าวเลย
อ้าวสวัสดีอาจารย์
ก็ กินข้าวเลย
สวัสดี ไม่ใช่ค่ะนี่นักร้องเขาเป็นคุณตา ใช่ค่ะคุณตาแต่ดี แต่ดีก็ต้องสวัสดีจ้า อ๋ออันนี้ใครอ่ะ
พี่แอมสวรักษ์
อ๋อพี่แอม คุณยายคุณยายแอม ใช่ไหมคะอ๋อ